สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การงานนะครับของชาวราศีสิงห์ ใบที่หนึ่งเรามาดูในเรื่องของตัวคุณตัวตนของชาวราศีสิงห์ เป็นอย่างไร พร้อมไหมกับการทำงานเจ็บป่วยไหมหรือว่ายังไง ราชาเหรียญ ตัวคุณเป็นราชาเหรียญอ่า ราชาเหรียญคืออะไรล่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นไพ่ของความร่ำรวยได้ไหมถึงเวลารวย โอ้โหใช้คำนี้เลยถึงเวลาแล้วที่คุณจะประสบความสำเร็จ ราชาเหรียญจริงๆแล้วอ่ะหน้าที่การงานกับผลประโยชน์ อ่าคือเรื่องหน้าที่การงานกับผลประโยชน์ราชาเหรียญคือ สนใจแต่เรื่องของผลประโยชน์ ตอนนี้นะ ตัวคุณเองทำอะไรแล้วแต่มีผลประโยชน์ ผลประโยชน์ต่อคนอื่น มีผลประโยชน์ ต่อคนนู้นต่อคนนี้คือตัวคุณเองอ่ะ การงานเริ่มดีเริ่มขึ้นเริ่มปัง เริ่มดังแล้ว ราชาเหรียญคุณต้องถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณคือใคร ราศีสิงห์นะ เออถ้าคุณรู้ว่าคุณคือใครคุณก็จะหาเงิน หางานได้จากคำตอบว่าคุณคือใคร คุณคุณคือครูคุณครูผู้สอน อ่าคุณคือวิศวกรคุณคือทหารตำรวจคุณคือใคร แล้วคุณทำประโยชน์ให้กับใครเนี่ยแหละ คุณคือใครและคุณทำประโยชน์ให้กับใครราศีสิงห์ถ้าคุณรู้คำตอบนี้แล้วอ่ะคุณจะค้นพบแนวทางในการทำงานที่มีความสุข มีความสุขทั้งการให้และการรับด้วยราชาเหรียญคุณต้องถามตัวคุณคุณคือใคร คุณทำประโยชน์ให้กับใครเขาได้บ้าง ทำไมเขาต้องมาใช้คุณทำงานคุณมีประโยชน์อะไร เออ คุณคือพนักงานคนหนึ่งในออฟฟิศ คุณคือพนักงานคนหนึ่ง แล้วคุณล่ะมีประโยชน์อะไรกับเขา คุณช่วยบริษัทเขาหาเงินเก่งไหมคุณช่วยทำให้งานเขาเรียบร้อยราบรื่นไหม คุณคือพ่อค้าแม่ค้าคุณทำให้ คุณทำให้ประชาชนทั่วไปอ่ะกินอิ่มไหมอร่อยไหม เขามีความติดอกติดใจในผลงาน ในรสชาติอาหารของคุณเขาต้องกลับมาซื้อใหม่ ใช่ไหมนี่คือผลประโยชน์ ที่ราศีสิงห์ควรต้องกลับมาดูตัวเองว่าคุณมีประโยชน์อะไร กับผู้อื่น นะ keyword อยู่ตรงนี้ราชาเหรียญ ผลประโยชน์ ตัวคุณเราถามแล้วว่าตัวคุณคือใครคุณมีประโยชน์อะไรกับคนอื่นบ้างคนอื่นเขาจะหาผลประโยชน์อะไรจากคุณคุณมี service ตรงนั้นไหม ถ้าคุณมี งานคุณก็ดัง เขาก็ได้รับประโยชน์จากตัวคุณไง โอเคราชาเหรียญถือว่าร่ำรวยนะ เออมีกินมีใช้ไม่ขาด โอเคนะราศีสิงห์ ราชาเหรียญขึ้นมานี่โอ้โห เตรียมร่ำรวยกันทั่วหน้า สภาพแวดล้อมเป็นยังไง สภาพแวดล้อมที่รายล้อมราศีสิงห์อยู่ ตอนนี้เป็นสี่เหรียญ เริ่มมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆจากราชาเหรียญผู้มีผลประโยชน์ อ่าสภาพแวดล้อมสู่การมีเงินเก็บ สภาพแวดล้อมเรื่องของผลประโยชน์ การเก็บการรักษาการหวงแหน เออ เพราะฉะนั้น ตัวคุณมีผลประโยชน์กับใครสภาพแวดล้อมคืออะไร เขาก็พร้อม สี่เหรียญ พร้อมที่จะทุ่มให้กับคุณได้ สี่เหรียญอีกหนึ่งความหมายคือ สภาพแวดล้อมในตอนนี้นะคน ประหยัด เออใช้ได้ไหม สี่เหรียญ สี่เหรียญมันคือความมั่นคงทางการเงินนั่นแหละ แต่ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งในในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการทำงานไหม คือคนจ่ายน้อยลง ก็ได้ คนประหยัดมากขึ้นก็ได้ อ่า คนเห็นแก่ตัวเยอะขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกัน เออแต่ถ้าเอาความหมายแบบดีๆหน่อยสภาพแวดล้อม การเงินของคุณตอนเนี้ย มันก็อยู่ใน ในเขตที่บอกว่า safe zone ปลอดภัยไว้ดีที่สุด อืม ในเมื่อราชาเหรียญมีผลประโยชน์ต่อคนอื่นแล้ว สภาพแวดล้อม เพื่อนฝูง คนใกล้ชิด บริวารลูกค้า เป็นสี่เหรียญ อ่าเพราะฉะนั้นเขาจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อ คุณมีผลประโยชน์ ต่อเขา สี่เหรียญถ้าจะจ่ายเงินอ่ะ มันก็ต้องจ่ายเงินให้คุ้มค่าใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าคุณคือใครคุณมีประโยชน์อะไรกับเขาเพราะว่า สภาพแวดล้อมเป็นสี่เหรียญเขาจะจ่ายก็ต่อเมื่อ สิ่งที่คุณทำนั้นมีผลประโยชน์ต่อเขาจริงๆคุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มกับการที่เขาจ่าย เพราะฉะนั้นการงาน มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ มีผลประโยชน์เป็นการแลกเปลี่ยน ถ้าคุณมีผลประโยชน์มากการแลกเปลี่ยนมันก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับถือว่าราชาเหรียญสี่เหรียญน่ะยังอยู่ในแวดวงของเงินเงินทองทองอยู่ เออ อย่างน้อยก็เออช่วงนี้ก็ดีวะ ยังอยู่ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ในเรื่องของผลประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นไพ่ทางบวกแล้วกัน เออยังมีกินมีใช้อยู่ ความสุขล่ะการทำงานตอนนี้มีความสุขไหม กำลังศึกษา มีความสุขกับการศึกษาหาความรู้ ความสุขของคุณนะ Hermit ทำงานคนเดียวทำงานอิสระทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร มีความสุขกับการให้ เออ มีความสุขอยู่กับการให้ให้ความรู้เป็นผู้บอกทางเป็นผู้แนะนำราศีสิงห์ชอบเอาประสบการณ์ของตัวเองมาบอกมากล่าวมาสอนให้กับคนอื่น ความสุขของคุณคือการได้อยู่เงียบๆไม่ได้ไปสุงสิงกับใครทำงานแบบ one man show ทำงานคนเดียวทำงานที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครมากมายนักแต่ถ้าจำเป็นจริงๆราศีสิงห์ที่ต้องทำงานในองค์กร คุณก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ลักษณะเหมือนเป็นไลบรารีเคลื่อนที่ เป็น database เคลื่อนที่ขนาดใหญ่ ใครๆก็จะมาขอคำปรึกษาจากคุณในประมาณนี้นะแล้วคุณก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษากับเขาเหล่านั้น โอเคนะนี่คือความสุขมีความสุขที่ได้ทำงานแบบนี้แหละ โชคลาภล่ะมีไหมถามหาโชคลาภราศีสิงห์ โชคลาภมันมีเจ็ดถ้วย โชคลาภอยู่ตรงหน้า โชคลาภมีอยู่แล้วแต่ถ้าในตำแหน่งนี้จริงๆคุณก็ไม่ค่อยเลือกโชคลาภอะไรเท่าไหร่ เออ โชคลาภมันมีมาเรื่อยๆมีมาให้เห็นแต่โชคลาภบางครั้งมันก็เป็นทุกขลาภด้วยเช่นกัน อันนี้ต้องระวังให้ดีนะราศีสิงห์นะแต่ราศีสิงห์ผมมองว่าบางทีเขาไม่ได้หวังโชคลาภอะไรมากหรอก เออเพราะว่าความสุขจริงแล้วคุณก็อยู่กับการทำงานอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย อืมโชคลาภคือ ความฝันนะครับราศีสิงห์ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ความฝันของคุณจะให้โชคให้ลาภ จินตนาการความฝันเอาลองดูดีๆนะใกล้ๆหวยออกอะ ลองดูซิฝันอะไรเห็นอะไร นั่นแหละจะเป็นโชคสำหรับคุณนะครับ ถามถึงความก้าวหน้าในอาชีพการงานโชคลาภทางการงานมีไหม มีจากมีมาจาก สื่อโซเชียล โชคลาภมาจากสื่อโซเชียลถ้าคุณ ประกาศให้คนอื่นเห็นว่าคุณทำอะไรได้คุณทำอะไรเป็น คุณจะมีลูกค้าเข้ามาทางสื่อโซเชียลเยอะ นะ โอเคนะสื่อโซเชียลจะให้โชคนะครับแพลตฟอร์มต่างๆทำไว้นะมันจะเป็นช่องทางในการเข้า ของโชคลาภนะครับต่อไปความก้าวหน้าล่ะมีไหม ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์ หกถ้วย มีคนสนับสนุน มีคนติดตามมี เอฟ ซี แฟนคลับคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่ ความก้าวหน้าจะมีได้ก็ต่อเมื่อคุณมีฐานแฟนคลับ มีฐาน ที่คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ คนเก่าคนเดิมคนรู้จัก เขายังคงให้ความ ช่วยเหลือในเรื่องของความก้าวหน้าคุณจะก้าวหน้าได้คุณต้องมีฐานแฟนคลับคุณต้องมีคนที่รู้จัก ถึงจะก้าวหน้าแต่ถ้าคุณไม่รู้จักใครเลยโอกาสก้าวหน้าก็จะช้าหน่อยแต่ถ้าคุณมี backup ที่ดีมีคน รู้จัก เดิมๆเก่าๆอยู่ในสายงานต่างๆเขาจะช่วยผลักดันคุณให้เกิดความก้าวหน้า โอเคไหมโปรเจกต์เก่าโปรเจกต์เดิม จะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณ โอเคนะ โอกาสดีๆมีไหม โอกาสดีๆมีไหม โอกาสดีๆมันจะจะเดินทางเข้ามาหาคุณ โอกาสดีๆคืออะไรคุณจะได้ออกไปพบโลกภายนอกไปเจอโลกภายนอกมีการเดินทางบ่อยในช่วงนี้ นี่คือโอกาสดีๆที่คุณจะทำให้งานของคุณเกิดความก้าวหน้า อืม ความก้าวหน้าเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า ก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นโชคโอกาสดีๆคือคุณมีโอกาสได้เดินทางเพราะฉะนั้นการเดินทางของคุณนะ ก็พ่วงงานเข้าไปด้วย ก็พ่วงงานเข้าไปด้วยนี่คือโอกาส บางคนได้ไปดูงานต่างประเทศบางคนได้เดินทาง เออเดินทางไปทำงานในที่ต่างๆนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีๆได้เปิดหูเปิดตา ถามว่าปัญหาอุปสรรคมีไหมราศีสิงห์ปัญหาและอุปสรรคมีไหม มันเกิดขึ้นแน่นอนคือความไม่แน่ใจความไม่แน่ใจและการตัดสินใจเนี่ยเป็นอุปสรรคบางทีเราเอ๊ะ จะทำดีไม่ทำดีจะไปดีไม่ไปดีนี่หรือใช่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคำถามที่ค้างคาใจ เออ แต่ถามว่าปัญหาอุปสรรคมีไหมล่ะ ปัญหาอยู่ที่ใจครับใจเราไม่พร้อมบางทีใจเราก็ไม่สู้บางทีมันเป็นเรื่องของความรักความชอบส่วนบุคคล ปัญหาอุปสรรคอาจจะเกิดจาก จะบอกว่าไงดี จะบอกว่าจากเกิดจากการเกิดจากคนใกล้ชิดได้ไหมปัญหาอุปสรรคเกิดจากคนใกล้ชิด อืม แต่ผมมองว่าปัญหาอุปสรรคอะ มันเกิดจากบางทีเราเองเราไม่เลือก เราไม่เลือกเองปัญหามาจากตัวเราเองนะผมไม่ได้มองว่าปัญหามาจากคนอื่นนะ มาจากตัวเราเองอะ อืม ปัญหาตัวเราเองของชาวราศีสิงห์เนี่ยแหละก็คือบางทีมันยึกยักยึกยักมันจะเลือกก็ไม่เลือกมัน มีคำถามมากมายอ่ะมันช้า อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหาคือจะมองว่าเป็นปัญหาไหมจริงๆราศีสิงห์ไม่ชอบพึ่งพาคนอื่น อืมพอเราไม่พึ่งพาคนอื่นนะมันก็ช้า ถามว่าแนวทางการแก้ไขมีไหม หนึ่งไม้ต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆอืมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคกับแนวทางการแก้ไขคือบางทีอ่ะเราไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะราศีสิงห์บางทีไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แต่บางทีเราควรจะเปิดโอกาสให้กับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง นะอืมต้องทำอะไรใหม่ๆอ่ะมันอะไรเดิมๆเก่าๆบางทีมันก็ใช้ไม่ได้แต่หกถ้วยอ่ะเก่าๆเดิมๆอยู่ในตำแหน่งความก้าวหน้าเนี่ย หมายถึงว่า ผมมองว่าหกถ้วยเนี่ยความก้าวหน้าน่าจะอยู่เกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับการเติบโต อืม ไพ่ใต้สำรับคือมันช้า เจ็ดเหรียญคุณต้องคิดวิเคราะห์ บางทีเจ็ดเหรียญนะมันมีความรู้สึกเบื่อ ทำลงทุนทำไปทั้งเยอะแยะแล้วได้ผลกลับมานิดเดียวเองหรือไปเราไปคาดหวัง ว่าอยากจะได้สิ่งที่มันมากกว่านี้จริงๆเราต้องถามมากลับมาถามตัวเราเองว่าเราเป็นใคร เรามีผลประโยชน์อะไร อืมมันต้องย้อนกลับมาถามคำถามนี้ละอืม เพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหา ของราศีสิงห์ไม่ใช่ใครก็คือตัวเราเองเราต้องย้อนกลับมามองตัวเราเองว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร เราชอบทำอะไร ถ้าเราตอบคำถามนี้ว่าเราคือใคร เราชอบทำอะไรเรามีผลประโยชน์อะไรเนี่ยแหละคุณจะ หา เป้าหมายได้อย่างชัดเจน เออเพราะสิ่งที่ผ่านๆมาตอนนี้มันยังหลงว่า หลงอ่ะมันยังหลงอยู่ในกระแสหลงอยู่อ่ะหลงอยู่กับคำเยินยอหลงอยู่กับชื่อเสียงหลงอยู่กับ อะไรต่างๆมากมายในกระแสเพราะว่า เลิฟเวอร์ขึ้นมาในตำแหน่งอุปสรรคคือใจของเราตัวของเราเองหลงทางอยู่ เพราะฉะนั้นจงรับ โอกาสใหม่ๆหรือลองทำอะไรใหม่ๆดูซิ มันน่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้นเพราะฉะนั้น เรามัวแต่อยู่แบบเดิมๆเก่าๆก็คงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไป เยอะมาก นะครับผมเพราะฉะนั้นเจ็ดเหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยขอให้ชาวราศีสิงห์มีความอดทนมีความพยายาม พยายามแก้ไขอดทนกับสิ่งที่มันเป็นไป อดทนกับการรอคอยให้เป็น อ่ารอได้เย็นให้เป็นแล้วโอกาสดีๆจะเป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ อย่าลืมนะราศีสิงห์ ถ้าคุณรอเก่งรอเป็นเหยื่อที่ผ่านมาตรงหน้าคุณจะมีโอกาสขย่ำและจะมีโอกาสได้เหยื่อที่ใหญ่ คุ้มค่าสมกับการรอคอย อ่าราศีสิงห์คุณต้องดูสมรรถนะตัวเองก่อนนะ ไหวแค่ไหนทำอะไรได้บ้างจะรอเหยื่อได้นานไหม คุณก็ต้องฟูมฟัก ความสามารถ ทักษะฝีมือต่างๆไว้ถึงจังหวะถึงเวลาแล้วปล่อยแสงยานุภาพของคุณ ราศีสิงห์ นะครับผม จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ